มาตราสิบเนี่ยเป็นกรณีที่ฟ้องคดีต่อศาลหนึ่งโดยศาลรับฟ้องคดีนั้นไว้แล้วต่อมาปรากฏว่าคู่ความฝ่ายที่ถูกฟ้องหรือศาลเห็นว่าคดีอยู่ในเขตอำนาจของอีกศาลหนึ่ง ซึ่งได้มีการ ฟ้องคดีต่อศาลนั้นตามมาตราสิบเนี่ยวงเล็บหนึ่งถ้าศาลเห็นเนี่ย ถ้าศาลที่ส่งความเห็นมีความเห็นว่าคดีนั้น อยู่ในอำนาจของศาล ตนและศาลที่รับความเห็นก็มีความเห็นพ้อง ก็ ให้ศาลเดิมเนี่ยพิจารณาต่อไปส่วนวงเล็บสอง ศาลที่ส่งความเห็นมีความเห็นว่าอยู่ในอำนาจของอีกศาลหนึ่งที่คู่ความอ้างศาลที่รับความเห็นมีความเห็นพ้องด้วยก็ ให้แจ้งไปยังศาลที่ส่งความเห็นเพื่อโอนคดีมาหรือจำหน่ายเพื่อให้คู่ความไปฟ้องเป็นคดีใหม่ วงเล็บสามเนี่ยเป็น ศาลส่งความเห็นเนี่ยมีความเห็นแตกต่างกันเนี่ยให้ศาลที่ส่งความเห็นส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาด คณะ กรรมการพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาด ให้เสร็จภายใน สามสิบวัน ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ขยายได้อีกสามสิบวัน มาตราสิบเอ็ดในกรณีที่คณะกรรมการได้วินิจฉัยชี้ขาดว่าคดีอยู่ในเขตอำนาจของ ศาลที่รับฟ้องให้ศาลนั้นดำเนินกระบวนพิจารณาต่อไปแต่ถ้า วินิจฉัยชี้ขาดว่าคดีนั้นอยู่ในอำนาจของอีกศาลหนึ่งให้ศาลที่รับฟ้องโอนคดี หรือสั่งจำหน่ายคดีเพื่อให้คู่ความไปฟ้องศาลที่มีเขตอำนาจครั้งนี้ตามความเห็นโดยสมควรโดยคำนึงถึงประโยชน์แห่งความยุติธรรม มาตราสิบสามในการโอนคดีตามคำสั่ง ตามพระราชบัญญัตินี้ให้ถือว่าบรรดากระบวนพิจารณาที่ดำเนินการไปแล้ว ในศาลที่มีคำสั่งโอนคดีเป็นกระบวนพิจารณาของศาลที่รับโอนด้วย เว้นแต่ศาลที่รับโอนคดีจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม วรรคสองของมาตราสิบสามเมื่อมีเหตุ ต้องฟ้องคดีใหม่ต่อศาลที่มีเขตอำนาจ อันเนื่องมาจากมีการดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ถ้าอายุความหรือกำหนดเวลานั้นในการฟ้องคดีครบกำหนดไปแล้ว ในระหว่างพิจารณาของศาลหรือคณะกรรมการ แล้วแต่กรณี หรือจะครบกำหนดก่อนหกสิบวันนับแต่วันที่มีคำสั่งของศาลหรือคณะกรรมการแล้วแต่กรณีให้ขยายอายุความหรือกำหนด เวลาฟ้องคดีออกไป จนถึงหกสิบวัน นับแต่วันที่มีคำสั่งศาลหรือของคณะกรรมการแล้วแต่กรณี